การใช้งานหน้าขาย การเบิกของออกหน้าร้าน และการคืนของที่เหลือจากการขายหน้าร้าน การเบิกของออกหน้าร้าน เป็นการเบิกวัตถุดิบภายในร้านที่ให้ลูกค้าบริการด้วยตัวเอง เหมาะสำหรับร้านประเภทบุฟเฟ่ต์ ขั้นตอนการใช้งาน หนึ่ง เลือกที่เบิกของในแถบเมนูด้านบน สอง เลือกรายการเบิกของ สาม กดสร้างใบเบิก สี่ ค้นหารายการวัตถุดิบ ห้า ระบุจำนวนและหน่วยของวัตถุดิบที่ทำการเบิกของ หก กดยืนยัน การคืนของที่เหลือจากการขายหน้าร้าน เป็นการคืนรายการวัตถุดิบที่ทำการเบิกออกมากลับไปยังคลังสินค้าในระบบ ขั้นตอนการใช้งาน หนึ่ง เลือกที่เบิกของในแถบเมนูด้านบน สอง เลือกรายการเบิกของ สาม เลือกเลขที่ใบเบิก สี่ กดคืนของ ห้า เลือกรายการวัตถุดิบและระบุจำนวนที่ต้องการคืน หก ยืนยันการคืนของ เมื่อทำการยืนยันการคืนของจะแสดงผลในรายการคืนของ